รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ มี เอฟ เอ็ม เอส ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู สาม band นะครับ เป็น National Panasonic Made in Japan นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบ ใช้ไฟ ดี ซี นะครับ มีไฟ ดี ซี สี่จุดห้า โวลต์ ลบในนะฮะ แล้วก็หูฟัง ใช้ถ่านได้นะ ถ่านเบอร์ C สาม ก้อนนะครับ Made in Japan นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องวินเทจที่วินเทจนะครับ ใช้งานในเต็มระบบนะครับ ตัวนี้ขึ้นถึงประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะสำหรับ เอฟ เอ็ม นะครับ เริ่มต้นใส่ถ่านนะ ผม test ด้วยการใช้ถ่านนะครับ เบอร์ C สาม ก้อน กด on นะครับ เดี๋ยวทดสอบ เอ เอ็ม เอ เอ็ม ก็คือ เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ
อีกวันนี้วันที่เก้าหรือพรุ่งนี้อีกวันเดียววันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอเชิญชวน
ตัวนี้จะเป็นปุ่มโทนนะครับ
ให้ผู้กันตนแล้วก็นายจ้างนะคะไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆ
ข้างบนนี้จะเป็น volume นะครับ อันนี้ volume นะครับ
เพราะว่า ทางฝั่งผู้กันตนเองเนี่ยท่านก็สามารถเลือกผู้แทนของท่านได้เจ็ด
อันนี้สำหรับเอ็ม ดับเบิลยูเนี่ยมา reset channel ตรงนี้นะครับ
คนนะคะทางฝั่งนายจ้างเองก็ที่จะเลือกผู้แทนของฝั่ง
นะครับเลื่อนดูตรงนี้ได้ เอ็ม ดับเบิลยู
มา ต่อให้อีกหมื่นฟ้าไกลการแผ่นไหวรักยัง
ประมาณ ร้อยหกสิบคูณ x สิบ กิโลเฮิรตซ์นะ reset channel channel นะ
หลังจากยมโลกแล้วสภาพยมโลกจะเป็นอย่างไร
แล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ ปุ่มเปิดปิดไฟนะครับ
จะไป
ไฟหน้าปัดนะครับ
ทางไหนบ้าง
เลื่อนมาที่สองจะเป็น เอส ดับเบิลยู S เอส ดับเบิลยู นี้จะขึ้น
อาจจะพระเจ้า
บางพื้นที่นะ
ไปนะครับ ก็ขอให้ท่านสุขภาพดีนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ
เนี่ยสาม band นี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ
ก็ขอให้ท่านไปรักษาสุข
แล้วก็ เอฟ เอ็ม เลื่อนมาซ้ายสุด เอฟ เอ็ม จะรับตั้งแต่ แปดสิบแปดจุดศูนย์ ระบบ รีเซ็ตตรงนี้นี่นะครับ ขออนุญาตเอาเสาขึ้นนะ อันนี้ เอฟ เอ็ม นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
สามกิโล ทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี สดกดสาม
อันนี้ แปดสิบแปดจุดห้านะครับ
หมดเวลาของเราวันบันเทิงช่วงนี้แล้วนะคะวันนี้ลาไปก่อน Have a good time สวัสดีค่ะ
ระบบพวก preset นี่ไม่รู้ใช้ยังไงนะฮะ แต่มันสามารถแบบจูนคลื่นได้เหมือนกัน
ฮิตเพลงดังฟังเพราะตลอดวัน Good Time Radio แปดสิบแปดจุดห้า
เสียงดีนะครับ เสียงดีมากนะครับ
Maximum
โทนก็ปรับได้ทุกอย่างเต็มระบบเลยนะครับ
Station
ตำหนิก็คือไม่มีฝาปิดรังถ่านแค่นั้นเองนะครับ <coughs>
เพลงนี้
ซึ่งก็ไม่มีหลุดนะครับ เพราะมันแน่นมากนะฮะ ไม่มีหลุดนะครับ ใส่ถ่านไม่มีหลุด แค่ไม่มีฝาปิดรังถ่านอย่างเดียวนะครับ
ยาจากสมุนไพรบำรุงร่างกายยาเพชรทูที่สำคัญ
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับ ปิดก็คือ off power ตรงนี้นะครับ